ค่ะสวัสดีค่ะช่วง IRIN Learning ดิฉันศิรินชีพชัยอิสระนะคะพาทุกท่านมาที่พิพิธภัณฑ์ของวัดคลองแหนะคะข้างๆดิฉันนี่คือทั้งหมอมิตรเองแล้วก็อาจารย์ประเสริฐซึ่งวันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะเล่าให้ฟังว่าในโซนนี้เป็นส่วนที่เรียกว่าอะไรคะอาจารย์
ตำนานคลองแห
ตำนานคลองแห
ครับผม
นะคะ ขนาดดิฉันเองเนี่ยถือว่ารู้จักกันมานานนะอาจารย์ประเสริฐนะแต่ว่าเพิ่งมาตรงนี้เป็นครั้งแรกเหมือนกันแล้วก็อยากจะรู้ ตำนานของคลองแหว่ามีที่มาที่ไปเป็นยังไงเชิญค่ะ
ครับ ครับ ตำนานคลองแหนี้ก็มันเริ่มจากสมัยที่คนเฒ่าเขาเล่ามานะครับเขาบอกว่า
อ่า
สมัย สร้างพระธาตุเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ พระเจ้าจันทรภานุนะครับ เขาก็ประกาศว่าเขาจะสร้างพระธาตุบรรจุพระธาตุแล้วก็ให้หัวเมือง ภาคใต้ทั้งหมดนี้ก็มาร่วมทำบุญกันนะครับเพื่อเฉลิมฉลองบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ข่าวนี้ก็ป่าประกาศไปจนมาถึงเนี่ย เมืองกาลันตัน
เมืองกาลันตันค่ะ
กาลันตันนะกาลันตันมันก็เราเลยไปนู้นนะถูกไหม
ค่ะ อ่า
ชาวกาลันตัน ก็ทราบข่าวก็รวบรวมข้าวของเงินทองและรวบรวมประชาชนชาวเมืองต่างๆก็
ค่ะ
เพื่อที่จะไปบรรจุพระธาตุนะครับเก็บข้าวของเงินทองมา แล้วไอ้ที่เป็นเงินเป็นทองอะไรก็เอามาหลอมมารวม มาทำเป็นคองเป็นค้อง
อืม
ทำเป็นนกคุ้มเงินนกคุ้มทอง
ค่ะ
นะครับเพื่อไปบรรจุที่พระธาตุแล้วก็แห่แหนกันมานะครับ จากกาลันตันก็ประเทศมาเลเซียนะครับ
มาเลเซียค่ะ
แต่ตอนนั้นมันยัง มันได้แยกมันไม่ได้แยกมันเป็นพื้นแผ่นดินอยู่นะ
อย่างเป็นของไทยเรา เป็นเดียวกันค่ะ
พื้นแผ่นดิน คนไม่แยกประเทศยุคนั้นนะครับยุคพระเจ้าจันทรภานุนะครับ
ค่ะ
ยุคเมืองตามพลหลิงนะครับ ก็นั่งเรือกันมาพอถึงปากน้ำเมืองสงขลาเขาเข้าใจผิดอะไรเมื่อก่อน
อ่า
เข้าใจว่าเป็นปากน้ำเมืองนครเขาก็นั่งเรือเข้ามาเรื่อยมานะครับหลงเข้ามาในคลองแห
นั่งเรือ คลองแห
แล้วก็มาพัก
อ่า
อยู่ที่เนี่ยโคกหลังนกคุ้มนะครับ
ค่ะ
มาพักอยู่ที่นั่น มาพักอยู่ที่นั่นก็เตรียมเสบียงอีกนะเพราะว่าเสบียงมันก็ร่อยหรอลงไปนะครับก็
อ่า ค่ะก็เหมือนอย่างนี้ใช่ไหมคะที่เป็นเสบียงใช่ไหม
เต รียมเสบียงต่างๆแล้วก็มา พักกันคืนสองคืนก่อนที่จะเดินทางต่อแต่บังเอิญว่าช่วงที่กำลังพักอยู่นั้น
ค่ะ
มันจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่กลับมาจากเมืองตำพอลิงนะครับมาถึงก็ พอทราบว่าพวกนี้ก็จะไปเมืองตำพอลิงก็บอกเนี่ยเขากลับมาจากตำพอลิงเมืองตำพอลิงก็บรรจุพระธาตุเสร็จแล้ว นะครับเนี่ยเขากลับมาจากตำพอลิง
อืมค่ะ
ชาวกาลันตันก็รู้สึกว่าเสียใจมากเลยนะที่ว่าไม่ได้พาข้าวของเงินทองไปถวายพระธาตุ
อ่า
เมื่อเสียความตั้งใจก็ ประชุมกัน บางคนก็กลับบางคนก็ตั้งรกรากอยู่ที่นี่แต่ว่าทรัพย์สินเงินทองความเชื่อนะ
ค่ะ
เมื่อเอามาทำบุญแล้วเขาจะไม่เอาเป็นของตัวเองนะครับ
อ่าค่ะ
เขาก็ตัดสินใจฝังไว้ที่โคกหลังนกพุ่มนะแต่เมื่อก่อนก็ไม่ได้ชื่อโคกหลังนกพุ่ม
อ๋อค่ะ
เขาก็ฝัง แล้วพวก โค้งต่างๆแล้วเขาก็จมลง ในคลองเนี้ย
อืมค่ะ
นะครับต่อมาคนทั่วไปเขาก็เรียกคลองนี้ว่าคลองคลองแห่
คลองคล้องแห
คลองแห่นะครับแล้วพอตอนหลังเสียงมันก็กล่อนเป็นคลองแห่
อ่า คลองแห
เป็นภาษาบ้านเรานะครับนี่ก็คือเรื่องราวของบ้านคลองแห่
ค่ะ บ้านคล้องแห
ครับ
นะคะ
ครับ
และคนเจ้าของบ้านตัวจริงมีได้ยินตำนานอย่างนี้มาก่อนไหมคะหมอมิตร
ครับมันมีตำนานมาตั้งแต่การสร้างพระธาตุนครอยู่แล้ว
ตั้งเดิม
อ๋อค่ะ
เขาเป็นเรื่องที่เล่าสืบต่อกันมา
ค่ะ
แล้วก็นี้คือเป็นต้นกำเนิดบ้านกำเนิดเมืองที่ชื่อว่าคลองแหในปัจจุบันก็คือเป็นที่ฝังพระตรงนี้
คลองแหในปัจจุบันค่ะ แต่เดิมก็เป็นคล้องแหคล้องก็คือคล้อง
คลองของ
คลองครับมันเป็นคลอง
กลอง
คลอง
ที่เขาตั้งใจมาทำบุญ
คลอง ทำบุญครับ
นะคะแต่ว่าพอได้
แต่ก็แห่กันมาครับ
ไปคล้องแหกันมานะคะโอ้ก็นี่เป็น
ตอนนี้ก็ทำจำลองนะครับ
โอ้
ก็นี่คือ
สถานที่จำลองนะคะ
วิถีตรงนี้ก็คือวิถีชาวบ้านดั้งเดิมนะครับ
ค่ะ ก็ วิถีชาวบ้านดั้งเดิม
ถ้าถามว่าตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คืออะไร
อ๋อเตากระทะ
อันนี้เตาในกระทะ
อ่า ค่ะ
ก็ลักษณะก็ริมคลองเขาก็
มีกอง
ต้มเหล้าเถื่อน
อ๋อต้องเล่าเถื่อน
เขาต้มเหล้าเถื่อน
นะคะ
มันก็ใช้ระบบเนี่ย
ค่ะ
ภูมิปัญญาท้องถิ่น
ภูมิปัญญาท้องถิ่นอันนี้ก็
ภูมิปัญญาท้องถิ่น
เป็นเตา
แล้วก็ต้มน้ำสานะ
กระทะ ต้มน้ำแล้วก็กลั่นออกมา น้ำสา
น้ำสาแล้ว พอต้มปั๊บน้ำมันเดือดใช่ไหม
น้ำเดือด
ไอ้น้ำมันระเหยข้างบนนี้ก็จะหล่อน้ำเย็นไว้
อ๋อค่ะค่ะ
พอมันมากระทบน้ำเย็นปั๊บใช่ไหม
ค่ะ
มันก็เป็นหยดน้ำลงมาตรงนี้
อ่าค่ะ
มันจะลอยไปตรงนี้เนี่ยมันจะไต่มาตรงนี้ แล้วมันก็หยดลงมาตรงนั้นพอดีเลย
รูตรงนี้แล้วก็ออกมาตรงนี้
นั่นแหละ นั่นแหละ
ใส่ในไห
นั่นเขาเรียกกลั่น
กลั่นเห็นไหม
กลั่น
การกลั่นนะคะ
น้ำสะอาดมากครับ